ว่าไงเขียว
พี่พี่ชักมายังอ่ะ
ยังเลยทำไมอ่ะ ไม่เขียว
ยอมแล้วนะพี่มันสามร้อยกว่าเอ็มแล้วอะตอนนี้
เอาดีๆจะคุยกับบอสใช่ไหมเดี๋ยวรอบอสมาก็ได้
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาก็ได้
โอเคโอเค
โอเคครับ
เอ้ยมารวมตรงกลางดิ รวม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 
อะไรเพื่ออะไรเนาะ
รอรออยู่ไหม
ไม่ร้อยเองไม่ร้อยจริงเนาะ
เฮ้ยที่เป็นเอ็กบอกโทรมาบอกกูว่าเขาจะขอยอมแล้วอ่ะ
ฮะ ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้จริง เออ
เราต้องเล่นสุดนะ
ฝืน ฝืนเล่นหน่อยหน่อยเดียวเดี๋ยวมาย้ำ
เนื่องจาก
เดี๋ยวมาย้ำ
โดนด่าจมูกฟรีไฟไม่ยอม แต่เขาเสียไปเยอะไหมอ่ะ
เสียเยอะเสียเยอะอยู่บอกสี่เขาลดขั้นลดขั้นมาสี่กระบอกอ่ะ ใช่ป่าวะสี่กระบอกสี่กระบอกปะ
ไม่รู้พี่
เบอร์วี่เอส แล้วก็ใครนะ
ไม่
แต่ถ้าเมื่อวาน
พี่ป๊อปคุยกับเขาได้ไหมล่ะ
บัตรประกันอะ
ไม่เออเรื่องบัตรประกันอะไม่ต้องหักสภาให้มาจ่ายเราเอา จะจบให้
เอ็มนะไอ
เออที่มันต้องเสีย ห้าเอ็ม
มันผิดกฎ
ไม่มันมันเป็นมันเป็นกฎประเทศด้วยอันเนี้ย
ของประเทศมันน่าจะผ่านนายกนะ
เปลี่ยนวออย่างวอ
มันเป็นกฎประเทศเว้ยคือมันไม่ใช่แบบ
งั้นแม่งก็ต้องลดลืมๆเลยดิไอคนนั้นอะ
แล้วแล้วพี่ถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าผิดกฎประเทศใช่ไหมแล้วบทลงโทษทางสภามีอะไรบ้างอะ
ไม่จริงๆจริงๆแล้วมันมีบทลงโทษของประเทศพี่คือโดนปรับ ห้าเอ็ม บวกใบเหลืองแต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันไม่มี มันไม่มีการแบบ ถ้าโดยปกติอ่ะ จะยอมแลกใบเพื่อให้ story มันเพี้ยนมันไม่ได้ไงเข้าใจปะ
ใช่มันต้องเดินต่ออ่ะนั้นอ่ะ
โดนต้องโดนย้
ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเขาจะคุยกันยังไงไงผมไม่รู้แต่เมื่อกี้มันไอแท็กมันเพิ่งโทรมาหาผมบอกว่า จะขอยอมแล้ว
เล่นเล่นไปตีสองก็จบแล้ว
ว่าอาวุธก็ลด
วันนี้มันไม่ได้ย้ำหรอกมั้ง
วันนี้คงไม่ได้ไม่ได้ย้ำหรอกอย่างมากก็แค่ตีกันแม่งแบบ
ถ้าไฟไว
ใช่ให้มันมัน
ถ้าไฟสี่ทุ่มอ่ะได้ย้ำ
เล่นเล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ต้องรอเดี๋ยวเราถามบอสบอสจะให้พักไม่รู้ว่าว่ายังไง
แล้วแต่เลยเอาเลยตัดสินใจกันเลย
เอ้ยงอกอยู่ไหนวะกูอยากถามความเห็นมัน ไอ้ม้าว่าไงม้า
หืม
ม้าว่าไงม้า น้องขอขอยอมแล้ว
แล้วแต่ทุกคน มันเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
เสียงส่วนรวมดีกว่าไหมเราโหวตกันไหม
ถ้าบอสอยากจบ แต่คนอื่นคนในแก๊งขอยังไม่อยากจบว่าบอสก็ไม่จบหรอก
ถามถามน้องหลังดีกว่าวะกูว่าเดี๋ยวถามน้องหลังดีกว่าว่าน้องหลังน้องไฮอะอยาก
เออให้มันมา
น้องเบอร์ลินด้วยครับน้องเบอร์ลินอ่ะ
พูดอะ
แต่พักกันนี้
น้องน้องเบอร์ลินเดี๋ยวแป๊บนึงนะโหลเขียวอยู่ไหนวะเดี๋ยวพี่ไปหา
อ่ะ
อยู่ไหนน้อง
ใช้อีโมดเฉยๆก็ปล้นได้เหรอไม่ได้กด
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา
ในในในลอง
บ้านครับอยู่บ้าน
โอเคตีปะเนี่ยตีปะเนี่ยน่าไม่น่าตีหรอกมั้ง
ไม่เอามาเนี่ยพี่บ๊อบ
ไปกัน
รอรอรอ
ว่าไงพี่
เดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา
โอเคครับโอเค
นี่ดอกแล้วเนี่ยเยอะเนี่ย
รอ
ได้แล้วได้หลายตัวเลยนะเนี่ย
ผมตายได้ไงอ่ะ
กูจะรู้มึงไหมเนี่ยไอ้คอปอยู่เหรอคอปคอปโหลเรียกไอ้คอปให้กูหน่อยเดี๋ยวข้างบนอ่ะมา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 กูเพื่อน
เอ้ยมึงอย่าลืมหาวอลใหม่นะวอลมันหลุดจริงนะเนี่ย
กินข้าวมา
เราค่อยหาหลังจบ
บอสยังไม่อยู่เราต้องเดินงานก่อน
แต่มึงเอาเลยได้หมดแหละยังไงก็ได้แต่ถ้าคนในแก๊งไม่อยากจบก็ต้องทำ
ตอนนี้คนในแก๊งอะไม่อยากจบก็ดูอารมณ์ออก
ไม่มันโดนหนักไงถ้ารวมที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างอะทุกอย่างอะก่อนจะเริ่มก่อนจะอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะ
ใช่มันโดนมาหนักใช่ถ้าฟิวอะถ้าเป็นกูกูก็ยังนะตอนที่มันบัฟเราสุดท้ายแล้วมันหนักไปเว้ยแต่วันนี้มันก็จบอยู่แล้วอะแต่ถ้าบอสเขาไม่อยากเล่นหรือเขาไม่อะไรแต่วันนี้ยังไงมันก็อุ้มไม่ได้อุ้มไม่เอ่ยอยู่แล้วอะที่มันกูป่ะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะอาจจะได้ย้ำอีกวันเนี้ย
ก็ยากอยู่เว้ยถ้าหลังตีสองอะเพราะว่าหลังตีสองมันน่าอุ้มแล้วไงถูกปะล่ะ
อาจจะได้อาจจะได้ย้ำตอนประมาณตีหนึ่งว่าจะเออป่ะอันนี้ไม่รู้
คิดเหมือนกัน
แต่เอ็กเจนนี่กูไม่ไม่ไม่โอจริงนะเพื่อน
เอ็กเจนมันก็ต้องรอเหรอเราหลังจากกลับไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ปะแต่ผู้หญิงที่คุยกูคุยกับมันหน้าคุมันว่าเลยว่าคือถ้าหนูไปเอาคืนก็ยังจะตีอีกเหรอก็พูดกับกูไงบอกว่ามันเพี้ยนไปแล้วไง
ไอ้เหี้ยใครขายให้มันกูก็กระทืบหมดอะไอ้เหี้ยมันตัด story มันตัดอันนี้กูไง
น่าเกลียดไปอยู่แล้วเว้ยกูก็บอกเขามันทำอย่างนี้มันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าคุณเป็นผมคุณก็จะเข้าใจในมุมที่แบบคุณเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะอุ้มคน
กูกำลังจะได้ย้ำอ่ะเออใช่กูกำลังจะได้ย้ำแล้วอ่ะ
มันเหนื่อยนะเว้ย มันแบบ feel นั่นแหละ
มันเห็นคุณค่าของเงินมากกว่าแบบความรู้สึกคนไอ้เหี้ย
สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วไงเพื่อนถ้าตามหลักและเหตุและผลอะ
อืม
มันไม่สมควรที่จะเหินเข้าไปแล้วเขาขอซื้อบัตรประกันในคุกแล้วมึงจะไปขายเขาในคุกเลยอะ
เออไอ้เหี้ยนั่นมัน
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ถ้าเป็น next gen อะ <laughs> เอามึงก็รู้อยู่แล้วถูกปะล่ะ
อืม
ก็คือแก๊งเครือเขานั่นแหละ
ภาพมันฟ้องอ่ะเราแบบไม่ต้องพูดอะไรภาพมันก็ฟ้องอ่ะไอ้เหี้ย
เออ แค่ลองไปเป็นอะไรวะรีเฟกหรืออะไรดูดิอ่ามันก็ยังมีกลิ่นเออนิดหน่อยเออ
เออ ยังพอเข้าใจได้ใช่ปะล่ะ
ใช่อันนี้มันคือ X Gen เว้ย อาจจะเป็นสีภรรยาของใครหรือเปล่าถูกปะล่ะ
อืม
ไหม เจนงอมอีกปะเนี่ยไอ้เหี้ยขอโทษ
สวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดวะไอ้เขียว น้องๆเพื่อนเพื่อนไปไหนหมด ได้ยินปะได้ยินไหม
โอ้มันดับว่ะ
ได้สวัสดีเนาะ
ได้ยินปะ ไปไปไหนหมดอะที่เป็นเอกอะ
ได้ได้ยินแล้วพี่
ไปไปไหนกันหมดแล้วหรือว่ายังไม่ยังไม่ได้เสร็จคน
ยังไม่ได้เสร็จคนเลยพี่
ทำไมทำไมตั้งใจเขาไม่ยอมเลยวะวันเนี้ย
มันเสียหายเยอะแล้วไงพี่
รวมเท่าไหร่วะทั้งหมดอะแบบเป็นมูลค่าที่มึงคิดอะ
ตอนนี้ประมาณสามร้อยกว่าเอ็ม
ถ้าเป็นเราโดนสามร้อยกว่าเอ็ม
สามร้อยสามร้อยนิดนิดอะไม่รวมบัตรประกัน
ถึงเหรอวะ
ถึงถึงพี่เอ็มเอ็มไนสี่เล่มบวกสี่สองกระบอก
อืม อืม
ไม้สามอีกสี่วอยสี่
อืม
มาเชสี่อีก แล้วก็พวกคาวบาร์เฟยที่งานรถอะ
อืม
อันอันนี้ยังไม่รวมบัตรประกันนะพี่ตอนบัตรประกันน่าน่าจะโดนอุ้มไป ร้อยเท่าไหร่แล้ว
สามสามร้อยกว่าเลยเหรอวะ
ใช่ใช่พี่แค่แค่มูลค่าอาวุธตอนนี้สามร้อยกว่าละ
บวกสี่บวกสี่โดนลดขั้นกี่กระบอกนะ
สองกระบอกพี่กระบอกละสามสิบหกเอ็ม
ปกสี่กี่กระบอกนะ
สอง
สองกระบอกครับสองกระบอก
มีปืนดำหายด้วยนี่ใช่ปะปืนดำ
ใช่ใช่ปืนดำกระบอกหนึ่งแล้วก็สี่คนที่หาย เอ็ม ไนน์ หมดเลยสี่สี่เล่มไม้สามอีกสี่
ภูมิใจผลงานไอ้เหี้ยภูมิใจเหี้ยสงสารไอ้สัตว์
แล้วก็มีมามาเชพีเอสด้วยมาเชสี่
ไอ้กระจอกแล้วคนในแก๊งมึงอันนี้ปรึกษากันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คุยกันคุยมาแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้กูอะกูยังไงก็ได้นะแต่กูถามแก๊งกูอะใจมันก็ยังแบบอยากเล่นต่อเขาเข้าใจปะ
อืม
พี่อะยังไงก็ได้แต่เนี้ยต้องไปถามบอสอีกทีคือว่าพี่ยังไม่มาตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอเขามาก็ได้ถ้าถ้าเขาอยากเล่นต่อผมผมก็เล่นให้ได้
โอเคโอเค
แล้วเต็มที่ไหมเนี่ยเล่นต่อ
เต็มที่ผมเต็มที่ได้อยู่แล้วรอเขามาถ้าเขาอยากเล่นก็จอดผมเล่นต่อ
เออไอเรื่องพี่จะถามเรื่องบัตรเรื่องบัตรประกันเมื่อวานเนี่ยไออันนี้มันยังไงอะ
นี้ผมเมื่อวานอะที่มันเล่นกันมั่วคือผมไม่อยู่ไอ้พอโดนอุ้มพีโดนอุ้มตัวหลักๆโดนอุ้มหมดเลยแล้วมัน
ไม่มีคนห้ามไม่มี
เออมันไม่ไม่มันไม่รู้จะทำอะไรกันนะพี่
ตำรวจ
คือมันมันตัดสินใจกันไม่ได้จะออกไป
มันก็เลยตัดออกเป็นภาพนั้น
ออกไปเล่นใช่มันก็เลยเป็นภาพนั้น
เออยังพอเข้าใจได้อยู่ถ้าพวกมึงไม่อยู่อะ
ว่าผมไม่อยู่เน็ตเน็ตผมตัดตอนกำลังจะไฟอ่ะแม่งแล้วแล้วผมก็เพิ่งเพิ่งมาตอนที่พีเอสโดนย้ำใกล้เออเอาโน้ตบุ๊กเข้ามาเล่น
ไอเอสก็โดนอยู่ไอพอดก็ไอพอดก็โดน
ไอพอดพอก็โดนโดนโดนหมดเลยพี่ตัวหลักๆอ่ะมันมันมันไม่มันไม่มีใครที่สั่งได้เลยตอนนั้นนะที่เหลืออยู่แล้วมันไม่รู้จะทำอะไรกันมันก็เลยเป็นภาพภาพนั้น
เออเออโอเค
แบบว่า
พี่ได้ไปเล่า
มันไม่กล้า
อธิบายบอสฟังไงผมไม่รู้ไงว่าใครแบบตัดสินใจทำอะไรอย่างนั้นไงมัน
ใช่พี่มัน
มุมมองน้องกูมันก็เซ็งกันอะพวกเพื่อนๆน้องๆกูอะ
อืมเข้าใจอยู่พี่
อืมเดี๋ยวพี่ลองลองลองถามไปแล้วไปบอกเขาก่อนแล้วกันโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเขามา
ได้ได้ได้ครับได้
โอเค
ได้ครับ
I feel the moon มันก็ปกติแหละมันอาจจะคุยกับหัวคุยกันดีแต่ลูกน้องมันยอมมันไม่ได้อะ
เออใช่ใช่เพื่อน
มันเป็นทุกที่เว้ยเพื่อนเอาจริงๆมันเป็นทุกที่เว้ยถูกปะล่ะ
อืม
มันไม่มีใครกล้าด่าหัวหัวกันอยู่แล้วอะ ถูกปะล่ะมึงเห็นมันไม่มีใครด่าบอสไหมล่ะถ้ามันรู้อะมันก็ไม่ด่าถูกปะ
อืม
เป็นทุกที่แหละเพื่อนแต่เด็กๆคนอื่นคือมันโดนกันเยอะไง คือบอสเขาไม่ได้โดนเหมือนเด็กๆไง
ใช่ใช่
ก็เลยคิดว่าอ่ะเด็กๆมันไม่ยอมหรอก
แต่ว่าพูดตรงๆคือ คนในแก๊งเรามันไม่ไม่ไม่เอาอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูบอกให้
มันไม่ยอมอยู่แล้วเพื่อนยิ่งเป็นอาเขายิ่งไม่ยอมเป็นกูกูก็ไม่ยอมเว้ยก่อนที่กูจะมาพวกมึงโดนหนักขนาดนั้น
ใช่ ใช่กูตัวกูเองเออ กูกูก็ไม่ยอมหรอกแต่กูก็เข้าใจได้ไม่รู้ว่ากูได้หมดอยู่แล้ว
เออ
ไม่ไม่ติดเล่นก็เล่นได้
ถ้าถามกูนะกูก็กูแต่ถ้ากูห่วงกูห่วงคนในแก๊งมากกว่าเว้ยเออถ้าเป็นกูกูไม่ยอมเพราะว่า
ไม่เล่นก็ได้ ใช่ใช่ กูกูกูห่วงแค่เรื่องที่มันเคยทำไว้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแบบ
ใช่ใช่นั่นแหละเรื่องเก่าๆไงคือมันทำไม่ดีกับคนในแก๊งเราเยอะทั้งบัฟทั้งหลายอย่างเว้ยทั้งไอโอมาหรือที่อาเล่าให้ฟังมาเยอะไง เป็นสิ่งที่แบบที่มันก็ต้องโดนในในสิ่งที่มันทำแบบเนี้ยมันก็ต้องโดนวันเนี้ยสักวันหนึ่งในสิ่งที่มันโดนคืน
ใช่ใช่
สุดท้ายก็อยู่ที่บอสเขาอะกูก็ไม่รู้ว่ะถามส่วนรวมแล้วกัน กูไม่ได้โดนหนักอะไรอยู่แล้วไงเหมือนกูไม่โดนเลยรอบเนี้ยกูโดนตอนแค่เหมือนกูโดนแค่ตายอะเข้าใจป่ะ คำว่าตายคำเดียวสำหรับกูนะตัวเองที่โดนก่อนเริ่มแต่พอในไฟท์ไม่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 มีชื่อกูหรือไม่มีกูเลย
อืม
กูเลยเออกูไม่ได้อะไรมากแต่คือคนอื่นมันโดนเยอะไงกูว่าพอเข้าใจอยู่ อย่างไอเอสเนี่ยเหี้ยกูว่าไม่ได้อะไรมันนะด่ากูก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกูไม่เห็นมันจะมีปากมีเสียงเลย รู้ไหมมันบอกแค่ว่าเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูใน
มันไม่ได้พูดเลย
story กูยังไม่เจอมันเลย
เออ
รถแอตตันหายไปหายมาอยู่นั่นแหละ
กูไม่ได้ยินมันเลยนะไม่ได้ยินมันเลยกูได้ยินแต่กูได้ยินแต่เด่นบอกว่าไอเอตกเอตกไอแท็กตกเอตกแท็กตก
ไม่ได้ยินมันเลยไม่ได้ยินเสียงเลยเพื่อน เออไม่ได้ยินเสียงมันเลย